สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวันใหม่นะคะวันนี้คุณครูจะพามาอ่านออกอ่านได้คำที่มีตัวสะกด กับสระชุดสุดท้ายของเราแล้วนะคะวันนี้จะมีสระอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะ สระอัว สระอัว สระอัวเป็นสระเสียงสั้นนะคะที่ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่ว่าก็จะมี วรรณยุกต์นะคะผันวรรณยุกต์ได้แต่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปเป็นสระอะไรคะสระอะไร สระอัวถูกต้องนะคะ เรามาดูสระอัว นี่เป็นหน้าตาของสระอัวนะคะก็คือมีไม้หันอากาศและวอแหวนนะคะแต่ว่าเมื่อสระอัวมีตัวสะกดนะคะไม้หันอากาศจะหายไป จะมีแค่วอแหวนอยู่ตรงกลางคือสระอัวนะคะ ถ้าสระอัวมีตัวสะกดอยู่ด้านหลัง สระ ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแค่วอแหวนนะคะเรามาเริ่มสะกดกันเลยนะคะ สะกดด้วยตัวนอหนูก่อนนะคะ พร้อมกันกออัวนอกวนนะคะ ต่อไปสะกดด้วยตัวบอใบไม้นะคะคออัวบอควบเห็นไหมว่าไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ ต่อไปสะกดด้วยตัวดอเด็กนะคะนี่ ขออัวดอขวดนะคะต่อไปสะกดด้วยตัวกอไก่นะคะ บออัวกอบวกนะคะต่อไปสะกดด้วยตัว งองูดออัวงอ ดวงนะคะ สุดท้ายสะกดด้วยตัวมอม้านะคะ สออัวมอสวมนะคะ ส่วน สระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายและสระเอานะคะจะไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียน เราจะมาฝึกอ่านสระอัวกันนะคะ เหมือนเดิมเลยช่องสีเขียว ก็คือ อะไรคะ พยัญชนะต้นนะคะแล้วก็ สีชมพูก็คือตัวสะกดนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กออัวบอกวบสออัวบอสวบรออัวบอรวบนะคะต่อไป บออัวบอบวบ ต่อไปสะกดด้วยตัวดอเด็กนะคะ กออัวดอกวดสออัวดอสวด รออัวดอรวด บออัวดอบวดนะคะเป็นต้นนะคะต่อไปสะกดด้วยตัวนอหนูนะคะ กออัวนอกวนสออัวนอสวนรออัวนอรวนบออัวนอบวนนะคะต่อไปสะกดด้วยตัวกอไก่ กออัวกอกวกสออัวกอสวก รออัวกอรวกบออัวกอบวกนะคะต่อไปสะกดด้วยตัวมอม้านะคะ กออัวมอกวมสออัวมอสวมรออัวมอรวม บออัวมอบวมนะคะต่อไปสุดท้ายสะกดด้วยตัวงองูนะคะ กออัวงอกวงสออัวงอสวง รออัวงอรวงบออัวงอบวงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้ก็จะมีแค่สระอัวอย่างเดียวนะคะให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็บวกสระแล้วก็ตามด้วย ตัวสะกดมานะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย